กดแล้ว
เออถือไปหันละ โอ้ได้การหนทาง เกือบฟ้ามาได้มันเลิกอยู่หม่องกลางๆครับ
ครับ แม่บ่ทันได้ปิดเด้
ครับ เนี่ยมาขอกแม่เพิ่นนี่ ลุยมาอ่ะ หมอสายลุย ใส่โฟแลน เส้นทางยากลำบาก ขากลับก็สิได้ลุยออกคือเก่าแหละครับ แต่ละหมอง แต่ละวัน สัวสิไปฮอด แต่ละขอกครับ กะขอกต่อไปกระถาจักหน่อยครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่คือสถานที่ทำงานของ สัตว์บานบ้านนอกครับ เอาฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องหมอเอสซ่าหมอผสมเทียมน้ำเนี่ยกัน มีคลิปดีๆจากน้อยก็สิได้ขออนุญาตเขาผลิตลูกงัว ให้กับแม่เพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ